ปัญหาหลักเลยก็คือเมื่อไปเจอพื้นที่ที่มีหินมากๆ เมื่อขาไถไปชนเข้ากับหิน ไอตัวน็อตนี้ก็จะขาดขาก็จะหลุดออกมาให้พ้นต่อ เพื่อรักษาทั้งตัวขาเองแล้วทั้งโครงไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับแต่ทีนี้บางทีเนี่ยน็อตมันไม่ได้ขาดทันที
ไว้ อ่าฮะ ครับ ครับ
มันอาจจะงอจะอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราเสียเวลาในการเปลี่ยน
ในพื้นที่เราก็มีไร่พื้นที่ครับไร่สภาพส่วนมากถ้าเป็นที่หินนะอาจารย์มันก็จะใช้ค่อนข้างดีลดการ
อืม
service มันมีปัญหาอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็สามารถแก้ได้เลยทำงานได้ต่อเนื่อง
คุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่กลางไร่อ้อยแต่ก่อนต้องบอกตรงนี้เขาปลูกอ้อยกันทั้งหมดนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวแล้วก็จะทำการไถระเบิดดินดานแหมต้องบอกว่าอีกหนึ่งปัญหาของเกษตรกรคือปลูกไปสองปีสามปีเนี่ยนะฮะมันเริ่มจะมีผลต่อพืชไร่นะฮะด้านล่างเนี่ยมันเป็นดินดานหนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญก็คือต้องทำการระเบิดดินดานนั่นเองครับแต่ว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งนวัตกรรมนี่เรียกว่าจะเหมาะกับทุกพื้นที่อย่างไรหน้าตาเป็นแบบไหนมาตามผมมาเลยฮะผมได้นัดอาจารย์เอาไว้แล้วซึ่งต้องบอกว่าเป็นผลงานของทั้งทีมเลยนะฮะแล้วเกษตรกรเอาไปใช้จริงด้วยอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแอบเชิญหน่อยอันนี้ตรวจสอบอะไรอยู่ฮะ
อ๋อกำลังเช็คดูว่า ตั้งขาได้ถูกต้องไหม
ครับ อ่า
ครับ ตั้งกลไกการทำให้ยกตัวได้
น็อตแน่นทุกตัวหรือเปล่า
ของขา <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ขับขับไปแล้วน็อตหลุดนะฮะอาจารย์นะ
ไม่มีครับไม่มี
เออแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราอยู่กับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรประเทืองอุสาบริสุทธิ์นะครับผม อาจารย์นี่ต้องบอกว่าอยู่ที่วิศวกรรมศาสตร์
ครับกำแพงแสนครับ
กำแพงแสนนะฮะอาจารย์แอบถามนิดนึงได้ไหมครับปกติเนี่ยชาวไร่เนี่ยพอเขาปลูกอย่างสมมติตอนนี้เราอยู่ไร่อ้อยปลูกอ้อยไปสักสองปีสามปี
ครับ
ปัญหามันคือ
ปัญหาก็คือเมื่อใช้ ทั้งรถ ไถ
ครับ
รถแทรกเตอร์ใช่ไหมใช้ใช้ทั้งปลูก
อืม
ทั้งการเก็บเกี่ยวนะรถตัดอ้อยนะแล้วก็รถบรรทุก
ครับ ฮะ
มันก็จะทำให้ดินข้างล่างเนี่ยแน่นขึ้นแน่นขึ้น
อืม
นะแล้วมันก็จะกลายเป็นดานพอเป็นดานแล้วเนี่ย น้ำฝนตกมาระบายลงไปข้างล่างไม่ได้
อืม
ก็จะเกิดปัญหาทำให้ เกิดน้ำท่วมขังเกิดอะไรต่างๆแล้วก็รากพืชที่สำคัญก็คือรากพืชไม่สามารถชอนชัยลงไปหาน้ำ
ครับ
ข้างล่างได้ก็อยู่ประมาณสักสี่สิบกว่าเซนแต่ว่าตอนไถเนี่ยเราต้องไถใต้ชั้นดินดานลงไปอีกหน่อยนึงเพราะงั้นปกติเนี่ยเขาก็จะไถลึกกันประมาณห้าสิบเซน
ครับ แล้วปกติเนี่ยชาวไร่เนี่ยเขาใช้วิธีการระเบิดดานกันยังไงฮะอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ ไถระเบิดดินดานหรือบางทีเราเรียกว่าริปเปอร์
อ่า ครับ
นะครับเพื่อที่จะ ไถ ข้างล่าง เพราะงั้นตรงนี้ จะ ใช้การไถที่ลึกนะครับไอตัวหน้าตัดเนี่ยจะแคบ
ครับ
แต่ว่าการแตกตัวของดินเนี่ยจะกว้างเพื่อที่จะให้แตกตัวถึงกันได้ ให้
อ๋อ
น้ำไหลซึมลงไปในดินได้
ครับ
เมื่อเมื่อดานระเบิดออกแล้ว ถ้าเกิดเราไม่เคยไปสังเกตแปลงนั้นเลย เราไม่ได้เพาะปลูกอยู่เนี่ยเราจะไม่รู้
ฮะ ครับ
เราก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัว cone penetrometer
ครับ
นะครับแทงลงไปในดิน
อืม
พอแทงลงไปในดินเนี่ยตรงไหนที่แข็งเกินกว่าสองเมกะปาสคาลเนี่ยรากพืชจะลงไม่ได้
อ๋อ มีค่าแสดงออกมาบอกอ๋อ
อ่าทีนี้เราจะดูจากลักษณะการแทงเนี่ยดูได้ว่าตรงไหนเกิดดาน มันก็จะเป็นลักษณะแทงไปได้ง่าย แล้วก็
ครับ
มีตรงหนึ่งที่แข็ง
ฮะ
หลังจากตรงที่แข็งเนี่ยมันก็จะแทงลงไปได้ง่ายอีก
ครับ
เพราะงั้นเราจะเห็นภาพได้จากกราฟเลยว่าความลึกที่เท่าไหร่ที่มีดานอยู่
ครับผม
นะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ยเท่าที่เขา
อืม
ทำกันมาพฤติกรรมการเตรียมดินของของของบ้านเราเนี่ยนะมันก็จะเกิดดานประมาณสักเนี่ยแหละสี่สิบกว่า
อืมครับ
สี่สิบกว่าเซนซึ่งพอไถจริงก็จะไถกันประมาณห้าสิบ
ครับ ครับ
เพื่อให้ไถใต้ชั้นดานนั้นลงไปหน่อยหนึ่งถ้าเกิดไถชั้นดานพอดีดานมันก็อาจจะไม่แตก
อืม อ่าครับผม้
ก็ต้องขางใต้มันหน่อยหนึ่งเพราะงั้นเราก็เลยจะไถกันประมาณห้าสิบ
อืม วกเข้ามาของเราผลงานวิจัยของอาจารย์ที่ทำมานี่เริ่มตั้งแต่ช่วงไหนฮะไปเจอปัญหาอะไรทำไมถึงต้องทำวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมาครับอาจารย์
ปัญหาหลักๆของการใช้เครื่องมือ ไถระเบิดดินดานปกติพวกนี้
ฮะ
อุปกรณ์ทางการเกษตรอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีจุดอ่อนจุดที่ทำให้เปราะบางอยู่จุดหนึ่ง
ครับ
เพื่อป้องกัน ส่วนที่เหลือทั้งหมดไม่ให้พัง
อื
นะครับ
ม
ส่วนที่เปราะบางของไถระเบิดดินดานเนี่ยเราจะเรียกว่า not safety
ครับ
นะปัญหาหลักเลยก็คือเมื่อไปเจอ พื้นที่ที่มีหินมากๆหรือว่าพื้นที่ที่มีตอไม้อยู่ข้างล่างเมื่อขาไถไปชนเข้ากับหิน
ฮะ อืม
หรือว่าตอไม้
ครับ
ไอตัวน็อตนี้ก็จะขาดขาก็จะหลุดออกมาให้พ้นตอ
เพื่อรักษาสภาพอื่นๆไว้
เพื่อเพื่อรักษาทั้งตัวขาเองแล้วทั้งโครงไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับแต่ทีนี้
อ่าฮะ ครับ ครับ
บางทีเนี่ยน็อตมันไม่ได้ขาดทันที
อืม
มันอาจจะงอจะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเสียเวลาในการเปลี่ยน
ถ้ามันงอนิดหน่อยหรือมันงอโค้งหน่อยนิดมันใช้งานไม่ได้ต่อครับอาจารย์
อ่าถ้า ถ้ามันงอนิดหน่อยเนี่ยใช้งานต่อได้แต่ว่า
อ่า
มุมตัดมันจะเสีย
อ๋อฮะฮะฮะ
มุมที่ที่มันตัดดิน
ครับ
ถ้ามุมตัดดินมันเสียเนี่ยมันจะทำให้เกิดแรงฉุดลากมากขึ้นใช้แรงในการลากมากขึ้นก็ทำให้เราเสีย
อืม ครับ
น้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นอ่ะพูดง่ายๆนี่ไอ้น็อตขาดตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนก็จะเป็นค่าใช้จ่ายก็จะประมาณแปดสิบบาท
ครับผมอ่าฮะ ครับ ต่อตัว
ต่อตัว
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แค่เสียเงินนะมันเสียเวลาแล้วบางทีถ้าเกิดมันงอมากๆเนี่ยมันเอาไม่ออก
ครับ อืม
เราก็ต้องหยุดเลย
อ๋อฮะ
หยุดงานแล้วก็กลับไปที่ shop หรือไปอะไรเพื่อให้หาทางเอาแก๊สเป่านะให้มันออกให้ได้
อ่า ครับผม
นะครับอันเนี้ยเป็นปัญหาหลักเลยแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเกษตรกรไม่เข้าใจว่าไอ้
อืม
น็อต safety เนี่ยมีไว้ทำไมเอ๊ะทำไมตรงนี้มันขาดบ่อย
ครับ
ก็เลยเชื่อมติดเลย
อ๋อเหรอเออ
นี่พอเชื่อมติดเนี่ยปุ๊บแทนที่
ฮะ
ไอ้น็อตเนี่ยจะขาดปรากฏว่าขาพังโครงพังไปหมดเลย
ครับ โอ้โห งานใหญ่ขึ้นเลยนะ
นะครับทีนี้
เออ
กลายเป็นเสียไปหมด
ครับ
นี้เราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ เอ่อเราจะทำยังไงนะถ้าเราจะให้ความรู้เกษตรกรอย่างเดียวว่า
อืม
เอ่อต้องดูแลน็อต safety นะก็จะมีเกษตรกรบางส่วนที่เข้าใจแต่ว่า บางส่วนที่ไม่เข้าใจโดยเฉพาะ ถ้าไม่ใช่เจ้าของเองเนี่ย
อืม
เขาก็อาจจะไม่ได้ระวังมาก
ครับ
นะครับก็จะเลยมีปัญหา
อืม
นี้เราจะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำไงให้ขามันยกขึ้นมาเองได้โดยอัตโนมัติ
อืม ถ้าเกิดมันไปเจอหินเจอท่อนซุงเจออะไรก็ยกขึ้นมาเลยอ๋อ
อ่าให้มันยกขึ้นมาเลย อ่าแทนที่มันจะต้องมีน็อตมาทำให้ขาดเราก็
ครับครับ
แล้วจะทำยังไงให้มันราคาประหยัดเราก็เลยมาคิดกลไก นะครับโดยที่เราจะใช้แหนบสปริงรถยนต์ธรรมดาของเรานี่แหละแล้วอาศัยกลไกค้ำยันเข้ามาร่วมกับไอ้ตัว ไอ้ แหนบ
อืม
นะครับยันมันไว้ ถ้าแรงมันเกิน
ครับ
มันก็จะดันชนะไอ้ไอ้แรงแหนบ
อืม ครับ
มันก็จะทำให้ขามันยกขึ้นมาได้
อืม
นะครับ พอเราพ้นไอ้ตรงตอนั้นไปเราก็ปล่อยมันลงกลับมาขามันก็จะดีดกลับคืนมาเหมือนเดิม
ครับ อ่า ครับ
เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปเปลี่ยนน็อตหรือว่า ไปเสียเงินค่าไอ้น็อต safety
ไม่มี น็อต safety แล้วนะระบบนี้อ๋อ
อ่าเราก็ไม่ต้องใช้น็อต safety
โอเค
เพราะว่าเราก็ใช้น็อตธรรมดาเลย
ครับผม แล้วตัวนี้อาจารย์วิจัยออกมานานหรือยังฮะ
เอออันนี้ก็ได้ทุนมาหลายปีแล้วประมาณสัก หกเจ็ดปีแล้วมั้งนะครับแต่ว่าเราทำต่อเนื่อง
อ๋อ ครับผมทีนี้เดี๋ยวมาดูหน่อยฮะ
นะครับ
อาจารย์เริ่มออกแบบตั้งแต่ส่วนไหนถึงส่วนไหนฮะอาจารย์ฮะ
เออจริงๆเราตอนออกแบบเนี่ยเราต้องออกแบบทั้งโครง
ทั้งโครงเลย ไอ้สีน้ำเงินน้ำเงินส้มๆนี่หมดเลยนะฮะหมดนี่เลยนะครับ
อ่า อ่านี่แหละทั้งหมดเลย ก็คือออกแบบหมดแต่ว่ากลไกหลักมันคือตัวนี้
อ่าฮะ ครับ หัวใจสำคัญคือตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
อ่า
ชุดนี้ชุดนี้ก็คือชุดที่ เป็นกลไก
ครับ
นะครับในการทำให้ ขามันยกขึ้นอัตโนมัติ
ครับ ครับ
นะครับจะสังเกตว่าตรงนี้มีแหนบตรงนี้
แหนบใช้ไม่ยาวนะอาจารย์นะฮะ
อ่าอันนี้คือแหนบตัวตัวล่างสุดนะตัวที่สั้นสุดนะ
อ่า ครับผม
ราคาไม่แพง
ฮะ
นะถ้าจำไม่ผิดไอ้นี่ไม่ถึงพันอะถ้าแรงทำที่ขาเนี่ยไม่ถึง
อืม
ไอ้ตัวนี้ก็ไม่มีผล มันก็จะเป็น
อืม
rigid ก็คือเป็นโครงที่แข็งอยู่อย่างนี้
ครับ
แต่พอมันแรงมัน แรงมันเกิน
เจอแรงต้านมาหน่อยอ่า
อ่าแรงต้านที่เกินที่เราเซตไว้อันนี้เราสามารถเซตได้
ครับ อ๋อ อันนี้ปรับหมุนได้
อ่านี่ปรับได้ที่น็อต safety ที่ใช้ทั่วไปเนี่ยเขาจะแรงทำที่ปลายขาเนี่ยประมาณสักสองตันครึ่ง
อืม ครับ
สองตันห้า สองตันหกเราก็คำนวณจากไอ้ตัวนั้นอะมา ทำให้กลไกตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ พับ นะครับเมื่อแรงถึงสองตันกว่าอีกอันหนึ่งที่เราออกแบบในงานวิจัยเนี่ยเราทำขา
ครับ
อันนี้เราจะเห็นว่าขามันเอียง อย่างเงี้ยเราเรียกขาเอียง
คือเอียงอย่างนี้นะเอียงอย่างนี้นะถ้าเกิดขาตรงคือจะต้องตรงเก้าสิบอย่างนี้นะอ่าอ่าอ่าฮะฮะ
นะครับ อ่าเอียงอย่างนี้เอียงอย่างนี้ ขาตรงจะตรงมาเลยตรงมาเลย แล้วยังเรายังมีขางอ ขางอสองแบบ งอก็คือ
ครับ
ตรงนี้งอมีมุมมีมีมุมอยู่ตรงกลางขาพูดง่ายๆ
ครับ
ร้อยห้าสิบห้ากับร้อยยี่สิบ
โอ้เดี๋ยวแสดงว่าอาจารย์ทำออกแบบตัวนี้มาสี่แบบ
สี่แบบ
ขาตัวนี้มีสี่แบบ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าพื้นที่บ้านเราเนี่ย ลักษณะดิน ไม่เหมือนกัน ถ้าทางอีสานเนี่ยจะดินทราย
อ่าฮะ ครับ
ถ้าดินทรายเนี่ยขาตรงเนี่ยจะเหมาะ แต่ถ้าเกิดไปเจอทางลพบุรีทางอะไรเนี่ยดินเหนียว
ครับ
บางทีดินเหนียวมาก ถ้าเกิดขาตรงเนี่ยนะไม่ลงมันไม่จิกดิน ไม่สามารถลากลงไปได้
ครับ อืม
มันจะเด้งขึ้น
ครับ
เราก็ใช้ขาร้อยยี่สิบมันก็จะ สามารถที่จะลงไปในดินได้ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงของเรานะครับ เราออกแบบเนี่ย เราคำนึงถึงระยะห่าง ระหว่างล้อ
อืม
มาจนถึงตัวปลายเล็บ จริงๆตัวนี้เขาเรียกว่าเล็บ
เนี่ยปลายเล็บตรงนี้เลยนะฮะอ่าอ่าอ่า
อ่าตรงนี้เขาเรียกเล็บ ว่าระยะห่างที่เหมาะสมมันควรจะเป็นเท่าไหร่ เพื่อให้มัน ไถลึกลงไปได้
อืม
ถึงห้าสิบเซนไม่จำเป็นว่าจะต้องห้าสิบตลอดนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า พื้นที่ไหนที่ใช้รถเล็กมากๆ หรือไถตื้นมากๆเนี่ยดานอาจจะ
อืม
ไม่ถึงสี่สิบกว่า
ครับ
เราก็ไม่ต้องไถลึกลงไปถึงห้าสิบ
แนะนำใช้รถไซส์ไหนขนาดไหนอาจารย์กำลัง
เอ่อจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องกำลังเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่แปดสิบ แรงขึ้นไป
คือไซส์เล็กกว่านี้นะ
อ่าไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้แต่ว่าปัญหาอยู่ที่น้ำหนักตัวมันไม่ได้
ไซส์เล็กกว่านี้นะฮะอ่า
อ่าน้ำหนักตัวรถไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไปถ่วง
อ๋อ
นะใช้เหล็กถ่วงนี้ถ่วงมาก มากเกินไปมันก็จะถ่วงไม่ได้ ถ้าใช้ไซส์นี้นะไม่มีปัญหาเลยครับ ก็ไถได้ตลอด
ครับ
ก็คือประมาณร้อยแรง น้ำหนักตัวก็จะประมาณสามตันกว่า
ครับ อ่าฮะอ่ะไหนๆจระบีติดมือผมมาแล้วถามเลยแล้วกัน maintenance ยังไงครับอาจารย์
อ๋อนั้นก็ก็ดูเราจะมีจุด
<laughs> ดูแลยากไหมเอ่ย
ไอ้ที่เป็นจุดหมุนต่างๆนะครับ
<laughs> ครับ
เราก็จะมีให้อัดจาระบี
อ่า
สิ่งที่สำคัญนะครับที่จะต้องดูก็คือ คอยสังเกตกลไกนี้นะครับ อย่าให้น็อตมันคลาย ถ้าน็อตมันคลายแล้วเนี่ยกลไกมันจะไม่ทำงาน
อืม ครับครับ
ก็คือมันจะไม่เด้งขึ้น
ตัวนี้เลยนะอาจารย์
อ่าตัวนี้เลยตัวนี้สำคัญ
ประมาณตัวนี้เลยนะอ่าอ่าฮะตอนนี้มีสามขา ใช่ไหมอาจารย์ฮะ
อ่าสามขา อ่าทีนี้พูดเรื่องขาเราออกแบบเนี่ย
อ่าฮะ
เราคำนึงถึง เราจะวางขาหน้า
ครับ
นะไว้ไว้ด้านหน้า
ครับ
นะครับ แล้วก็มีสองขาตาม
ฮะ
นะเพื่อให้ มันลดแรงก็ก็เป็นลักษณะ
ครับ
คำนึงถึงเรื่องของ การลดแรงฉุดลากด้วย
ครับผม
นะครับ
อาจารย์เรามองว่าตอนนี้เราจะสามารถพัฒนาต่อยอดหรือว่าเรามี feedback จากเกษตรกรให้เราพัฒนาตรงจุดไหนเป็นพิเศษอีกไหมฮะ
เรื่องขององค์ความรู้เนี่ย
ครับ
นะเรื่องของการใช้งานเนี่ย
อืม
เราอาจจะต้องมีการส่งเสริม หรือหรืออบรมให้มากขึ้น
ครับผม
นะครับให้เข้าใจต้องใช้ทักษะ
ครับ
เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเรื่องของระยะห่างระหว่างขา
ครับ
มันก็จะมีส่วน
อืม
นะครับ บางครั้งเกษตรกรอยากได้ขาที่ อ่ามันมากกว่านี้
ครับ
ซึ่งมันก็สามารถที่จะทำได้
ครับครับ
เพราะว่าอันเอออันนี้ก็แค่เพิ่มจำนวนขาเข้าไปแค่นั้นเองถ้ารถเราแรงถึงน้ำหนักลดได้เนี่ยเราก็เพิ่มขาได้ครับ
ครับ อืม ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดเห็นแบบนี้แล้วสนใจ อยากจะมาดูตัวจริงของจริง หรืออยากจะปรึกษา
ครับ
เพิ่มขยายขาตามที่อาจารย์บอกไปสอบถามช่องทางไหนบ้างอาจารย์
ครับ ก็ได้ที่ภาควิชาเลยครับเนี่ยที่เขียน
ครับผม
ติดไว้ที่ภาควิชาวิศวกรรมเกษตรนะครับก็จะมีแล้วก็น่าจะมีคอนแทคขึ้นให้นะครับ
ครับ ครับผมคุณผู้ชมฮะไหนๆวันนี้ผมเดินทางมาถึงกาญจนบุรีทั้งทีเดี๋ยวจะต้องมาสอบถามพูดคุยกับผู้ที่ใช้จริงกันหน่อย ชาวไร่ตัวจริงนะครับแล้วก็เกษตรกรด้วยวันนี้ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเขาทำงานออกมาแบบนี้แล้วพอใจมากน้อยขนาดไหน คุณผู้ชมนู่นกำลังไถอยู่เลยฮะ อ้าวเดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยกับผู้ใช้ตัวจริงพี่สุรศักดิ์สวัสดีครับผมเดี๋ยวพี่สุรศักดิ์นี่ตอนนี้ทำตำแหน่งอะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ก็เป็นหัวหน้าแผนกแปลงอ้อยอยู่ที่ โรงงานน้ำตาลประจวบครับในเครือแต่บริษัท เค ซี เกษตรกรรมครับ
ใหญ่โตมากเลยนะบอกเลยนะแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ฮะอันนั้น
เตรียมแปลงครับเป็นการบุกเบิก
ครับ
ไถระเบิดดินดานครับ
อ่าอันนี้ก็ใช้ตัวกลไกของอาจารย์
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวใช้ของอาจารย์มากี่ปีแล้วตัวนี้
ประมาณปีที่สามครับปีนี้
ปีที่สามแล้วก่อนหน้านี้เราใช้เป็นพวกแบบแบบไหนฮะ
ครับ ก็ ก็จะมี ripper ทั่วไปห้าขา
อ่า อ่าแล้วเกษตรกรละแวกนี้ใช้ยังไงกันบ้างฮะ
ส่วนมากก็น้อยครับที่ใช้ ripper ก็จะเป็นผ่านไถผ่านสามจานสี่จานที่ไถกัน
ริปเปอร์ตัวเก่าที่ของพี่ใช้กับกลไกของอาจารย์เนี่ยเวลามาใช้แล้วมันข้อแตกต่างยังไงบ้าง
ในพื้นที่เราก็มีไร่ไร่พื้นที่ครับไร่สภาพอันนี้ก็ส่วนมากถ้าเป็นที่หินน่ะเข้าอาจารย์มันก็จะใช้ค่อนข้างดี
อืม ครับ
ลดลดการ service มันมีปัญหาอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็สามารถแก้ได้เลยทำงานได้ต่อเนื่อง
แล้วของเดิมก่อนในนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างอ่า
สลัก safety คาดหรือคดงอเนี่ย
ปกติจะแบบ
เราก็ต้องหยุดงาน
งอ
ใช่
ขาด
ถ้าคาดเลยเราสามารถเปลี่ยนได้ที่หน้างานแต่ถ้างอหรือคดเนี่ยเราต้องหยุดงานแล้วก็กลับมา
อ่า เสียเวลาเสียเสียเงิน
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็ทำงานแบบต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้พอใจมากน้อยขนาดไหนฮะ
ก็ค่อนข้างโอเคครับดีเลย
อืมครับผมอ่ะคุณผู้ชมฮะวันนี้ได้พามาดูเรียกว่าการทำงานของจริงจากพี่น้องเกษตรกรตัวจริงเลยนะครับนี่เป็นผลงานของอาจารย์ที่รั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับผมวันนี้ขอบพระคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมฮะก่อนจากกันไปอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันเช่นเคยนะครับวันนี้เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยหมดลงแล้วนะครับผมพร้อมทีมงานเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ